วันนี้เราจะแกง หน่อไม้ดองค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่โปรตีนเกษตรตัวหนอนไม่ต้องแช่น้ำด้วยค่ะพี่น้องตัวนี้ เพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็จะ สุกไปเลย ค่ะเราไม่ต้องไปแช่น้ำ น้ำเดือดแล้ว ใส่เครื่องแกงลงไปนะคะ เป็น พริก พริกสดกับบักกันกับเกลือ กับตะไคร้ค่ะพี่น้อง ใส่ ใส่โปรตีนเกษตรลงไปเลย น้ำปลาร้าเจค่ะ หน่อไม้ดองล้างให้สะอาดเลยนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกินไป ล้างละลายน้ำเลย ตามใจชอบ บางคนถ้าชอบเปรี้ยวมากๆก็ ล้างพอ ให้มันเอารสเปรี้ยวออกนิดหน่อยก็ได้นะคะ แล้วใส่เกลือไปพร้อมกับไป พริกแกงแล้วนะคะ ใส่เกลือไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระเด็นเนาะ รอให้เดือดค่ะ พอมันเดือดมันสุกเราก็จะใส่เห็ดเนาะใส่เห็ดกับกับไอ้ผักกระแยงผักกระแยงบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องหอมๆเลยค่ะ ให้มันรอให้มันเดือดก่อนค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง เฮ็ดกินไม่ยากเลย ปิดฝาก่อน ฝาหม้อกันใหญ่กว่า <laughs> ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งก่อนนะคะ รอ แล้วก็รอ ผัก รอเห็ดเนาะเห็ดกับผักกระแยงค่ะ รอให้มันเดือดเท่ากับใส่ลงไปค่ะ หนึ่งดู เดือดเลยยัง อ่า เริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มเดือดแล้ว ใส่ผักกาดแยงเลยค่ะพี่น้อง หอมห่วยห่วยสุดซอยเลยค่ะ ผักกะแยงเห็ดออรินจิ ค่ะ หอมห่วยห่วยค่ะพี่น้องตอนนี้ แต่ตาแซ่บเนาะ อืม แกงแล้วก็สิเอาไป แบ่งให้เพื่อนๆกินน้ำคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง อืม แกงหน่อไม้ส้มเจแซ่บๆแซ่บๆเลยค่ะ